ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม เข้ามาช่วงคลิปที่2ของการทำ YouTube ของผมแล้ว โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ark โชว์เลยแล้วกันนะ มาเล่นเกม Ark กันเลย ไป map ไหนเดียว map Island กันแล้วกันนะครับ น่าจะเล่นยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็คือเซฟนี้ผมเล่นมาแล้วแหละนิดนึงนะครับ เฮ้ย พับเพจใช่ป่าววะเขาเรียกพับเพจหรือเปล่าวะไปดีกว่า ไปดีกว่าฮะ <laughs> จะไม่อยู่นี้ ตอนนี้เกมผม คือลง mod ไปอ่ะแล้วสัตว์มันโหดมาก เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปดีกว่านะ <laughs> เราจะไม่ยุ่งดีกว่านะครับ เพราะผมลงมอดไปโหดมาก แล้วคือ
Hello, motherfucker.
ชิบหายแล้ว ไอ้ดราก้อนก็อด ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ถอยไปเอือถอยไปเอือ แบล็คฮาร์ดกดลิงนี่นะครับเมื่อลงมอดไปนะฮะ มันก็จะทำให้ตัวละครเราดูกากลงไปเลยนะครับ คือแบบ โอ้โหเล่นยากขึ้นเยอะเลยอะครับ เมื่อลงหมดไปมันจะเล่นยากขึ้นเยอะเยอะมาก ผมบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ลด มอดลงหน่อยก็ได้นะครับผมจะได้เข้าเกมเร็วด้วยนะฮะโอเค น่าจะปลอดภัยแล้วนะฮะ ครับ pickaxe ดีกว่า มีหนวดเริ่มงอกแล้ว คือเล่นตายมาหลายรอบมากเลยนะครับ โอเค ต่อไป เราก็จะต้องฟาร์ม flint เพื่อเอามาทำเป็นขวาน โอเค น่าจะได้ขวานแล้วมั้ง ขวานนี่ไง Hatchet โอเค จะได้จำเอาไว้ <laughs> เพราะผมจำไม่ได้เลยว่า ขวานภาษาอังกฤษคืออะไร มัน X ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ น่าจะได้นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ตัวเริ่มหนักอะวิ่งไม่ค่อยรอดแล้ว อัพก็ไม่ได้ เดี๋ยว กดผิด กินอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไร แล้วกินเพื่อเพิ่ม ลดน้ำหนักของเรานะฮะ ไม่ไหวไหมงั้น เอ๊ะ เราจะจับตัวอะไรกันเดีย แป๊บนึงนะครับ ผมต้องคราฟโบล่า เอ้ย ดีโลอีกแล้ว กูจะตายอีกแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย ผมว่าผมต้องปรับอะไรผิดแน่นอนเลย ปรับเซิร์ฟอะ ผมคูณอะไร อีกแล้วเอืออะไร
Hello, motherfucker.
อีกแล้วเอือ ผมต้องคูณอะไรผิดนะ อ๋อไม่ผิด ผม กดเพิ่ม mod 50 บวกของ ไดโนเสาร์นะครับ คือมันจะบวกเลเวลไป มันจะไม่มีเลเวลน้อยๆอ่ะ มีแต่เลเวล50 up ขึ้นไปอ่ะ มันจะเล่นยากขึ้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเก็บของกันดีกว่า มันยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ โอ้โห อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยนะไอเวน เก็บฮะ วิ่ง วิ่ง ทำไมมันหนักขนาดนี้ ทิ้ง ทิ้งสิ อ๋อ กด O ผมลืม ยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่ นะครับ อัพน้ำหนักดีกว่า โอเคเลย มา เรียนรู้อะไรเดีย ผมจะเรียนรู้เป็น ชุดก่อนก็แล้วกันนะครับ จะได้ เอามาใส่ กันหนาวกันร้อน อะไรพวกนี้ได้นะ โอเค ไป ข้างหน้านี่มอสช็อปเยอะเลย มีไอ้ตัวนี้ด้วย อะไรนะ อ่านไม่ออกอะ อ่านไม่ออก เอ้ย จับพาราซอดีกว่า ไม่มีโบล่าอีก ต้องหาโดโดแล้วฮะ ตัวนี้ผมต้องทิ้ง หินก่อน ไม่ใช่สิ กดผิด โอเค ทิ้งหินไปแล้ว พาราซอ เดี๋ยวผมต้องหาหนังก่อนนะครับ โอ้โห ดีโลอีกแล้ว ผมตีตัวไหนดีวะ ตัวนี้ก็แล้วกันนะ ทำลายสัตว์ ทำลายสัตว์ บาปนะเนี่ย ไม่เป็นไร พ่อเอาของของลูกไปใช้นะ ไม่ได้ฆ่าเล่นนะจ๊ะ ขอโทษนะ น้องตัวเล็ก โอเค โอเค ครับได้แล้ว เลข3ครับได้ปะ ขาดอะไรเนี่ย ครับ ไม่ใช่อันนี้เหรอ นี่ครับ ขาดไม้ โอเคครับ ไป ไม้อยู่นี่ โอเค โอเค น่าจะพอนะครับ ยัง อ่ะ พอละ ผมเปลี่ยนภาษาอยู่เมื่อกี้ ไม่เลือกสีก็แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้เลยแล้วกัน จงหลับไปนะลูก หลับ หลับ สวย ตีกันไปหนึ่งทีป่ะเนี่ย โอเค ผมจะจับด้วย อันนี้ก็แล้วกันนะฮะ เมโจเบอรี่ นี่ ผมปรับคูณไว้เยอะ ไอ เวลาจับสัตว์เนี้ย เอา โอเค ต้องใส่ saddle แล้ว เพราะฉะนั้น saddle พาราซอขาดอะไรครับเนี่ย ขาดหนัง แล้วก็ไม้ โอเค ส่วนมากผมจะไม่อัพอะไรมากแล้วครับ นอกจาก ไอ เลือดแล้วก็น้ำหนักนะ มันสำคัญมากสำหรับผู้เริ่มเกมใหม่ๆนะ มอช็อปไม่มีใคร ไม่มีตัวไหนสู้เราหรอกฮะ ตีไปเลย น้องตัวใหญ่ไม่น่ารักแล้ว ดีโลต้องมาตีผมแน่เดี๋ยว ติดบั๊ก ติดบั๊กดิ ตายยากจังอะ เวลเท่าไหร่ครับเนี่ย โจมตีเขาสิ เอ้ย ติดจังวะเนี่ย ตี ตี สวย แล้วก็ขาดอะไรอีกนะ เฮ้ย ขาดไม้ โอเคครับ เราจะอัพเป็น stamina แล้วก็ damage crafting speed แล้วก็ เป็นเลือด โอเค นะ มา ใส่เข้าไป พาราซอเรา เอาเป็น น้ำหนักไปก่อนนะ เพื่อจะได้เดินได้ ไม่ใช่อะไรหรอก ปลดล็อกรางวัล ความสำเร็จ เย้ ได้แล้ว ตี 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 เลี้ยวหัวง่ายค่อนข้างง่ายนะ หุยตัวดำอย่างนี้สวยดิ ผมชอบอะไรสีดำๆนะ มันคือแบบ มันยังไงอะความรู้สึกแบบ โหดอะ นั่นแหละ ฟาร์มเนื้อกันบ้างดีกว่านะ เนื้อเนี่ย ถ้าฟาร์มกับ pickaxe จะได้ดีกว่านะ โอเค มอชช็อป พาราซอตัวนี้สามารถเดินไปแล้วก็ตีไปได้ด้วยนะ โหดจริง โอ้ตีนานเลย แป๊บนะเพื่อน ไป ไม่ใช่ <laughs> อัพผิด ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่ เอาใหม่ กูตั้งสติก่อนดิ กูจะหลับอยู่แล้วเนี่ย เอาใหม่ฮะ ไปตีโดโด้ดีกว่า ง่ายดี เวนเอ้ย ไหนวะ โดโด้ น้อง น้อง ห้ามตีไปโดน ไทรเซราทอปเด็ดขาดนะ ไม่งั้นตาย แน่นอน โอเค นี่ยังไม่ตายเหรอ เฮ้ย เวลเท่าไหร่ครับเนี่ย โห เวลเท่าไหร่ครับเนี่ย เวล208ไม่สงสัยเลยทำไมตายยาก ตรงนั้นมีพาราซอลบินหนีตัวอะไรสักตัวนึงอะ เราจะฟาร์มเบอร์รี่ก่อนนะฮะ เพื่อใช้เป็นอาหาร นะครับ แล้วก็จะได้ฟาร์มไม้มาในตัวด้วย พาราซอลเราเก็บน้ำหนักได้เยอะดีนี่ เอาไม้มา สวย โอเค โอเค เก็บไม้มาฮะ เราจะเพิ่มเป็นทางด้านของน้ำหนัก 3 แล้วก็ damage 2 โอเค รออัพเวลแป๊บนึงฮะ นี่ ตีไป ตีไป มอชช็อป เวล up อีกแล้วฮะ เวล up รัวๆครับ เพราะผมปรับคูณ 50 หรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้ นะครับ โอเคลง ฟาร์มเป็นหนังมาเยอะๆเลย เอาเนื้อมาด้วย โอเค ไป let's go เราสู้3เขายังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าริอาจคิดสู้ โอเค เพิ่มเป็น speed ไปอีกนิดนึงนะ 80 แล้ว เลเวล ไหว ไหวจุ้ง ชี้หายแล้ว ชี้บอกเลย เฮ้ย แล้ววิ่งมาติดอะไรกันตัวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงอะไรกันเนี่ยวิ่งมาติดอะไรกูตอนนี้
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun.
<laughs> คืออะไรครับเนี่ย โดนอะไรเข้าไป ตาย พาราซอกู ไกลเลย อ๋อ โดนไอ้วงสีชมพู สีชมพูนั้นเป็นอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค รอดตายอย่างหวุดหวิด เกือบไปแล้ว ขี้ก่อนลูก ขี้ก่อน นะอุ้ย ตัวขาวเลยอะ เฮ้ย สวยว่ะ ต้องเอาแล้วอย่างเงี้ย ต้องเสร็จพี่แล้วอีน้อง อ้าว บินพ้นเลยอะ โอ้ ไม่กลับมาแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่เอาก็ได้นะครับ เข้าไปหาตัวอื่นจับกัน ตอนนี้เราคงต้องหาที่อยู่ก่อน เป็นหลักเป็นแหล่งสักที ไม่งั้นไม่จบ part หนึ่งแน่ นะครับ โอเค remove 28 stim อะ มาเบอรี่ โอเค สงสัยจะเป็นไดโนเสาร์กินเข้าไปนะฮะ ใช่เปล่า ใช่ น่าจะใช่นะ เราก็ต้องกินเหมือนกัน 0 เฮ้ย เอาไว้เลข9ดิ โอเคครับ โอเค เพิ่ม อัพเวลให้ไดโนเสาร์หน่อย อัพเป็น น้ำหนักก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าพาราซอนี่เราจะใช้ในการขนของนะฮะ ไม่ใช้ไว้ในการบวกโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันตัวเล็กครับ ใช่ มันตัวเล็ก แล้วก็ ตัวเล็กตัวใหญ่ มันมีผลต่อ damage กับสิ่งที่ให้อัพหลายอย่างนะ เพราะยิ่งตัวใหญ่มันก็ยิ่งเพิ่มเยอะ ละมั้ง คือยิ่งตัวใหญ่มันยิ่งมีเยอะ ตอนจับมามันยิ่งมีเยอะ เข้าใจปะ คือแบบเหมือน เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย เอาของไปเฉย เอามา ไม่ใช่อีกเดี๋ยว <laughs> ตีผิดนะ ไปตีเอาบอนโต้แย่เลย โอเค อ้าว ไม่ได้เอาไปอะไร ไม่ได้เอาอะไรไปนี่ ชื่ออะไรนะ เพโกมัสเต็ก โอเค ที่กี่พาราซอ อ้าว อ้าว ใส่ไม่ได้เหรอครับ ใส่ไม่ได้เหรอครับเนี่ย ทำไมใส่ไม่ได้อะ ไม่ได้ขี่พาราซอลไม่ใช่เหรอไอ้ดีโลเนี่ยหลายรอบแล้วมา ทำไว้เยอะตอนกูไม่มีพาราซอลเนี่ยทำกูไว้เยอะ ตายไป มาอีกตัวแล้วเปโกมัสแต็กน่าจะเป็นของหมด มั้งเฮ้ยตีแรงว่ะ ไม่ใช่ตีแรงดิ มันขโมยของแล้วมันก็วิ่ง ไม่เอาขึ้นมา บอนโตตัวใหญ่มากฮะ เฮ้ย มาอีกตัวแล้วเหรอ ลูกหลานเยอะจริงๆเปโกมัสเต็กเนี่ย เฮ้ยมันกัดเลยอะตัวเนี้ย ตัวนี้สู้อะกัดเลยอะ โอ้โห โอ้โหด้านหน้าก็ยังมีอีก ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับ มือใหม่อย่างเราเลยเลย ยังตามมา วิ่งเร็วซะด้วย มาดิ มาดิ พาราซอลผมไม่น่าสู้ไหวอะผมว่าเฮ้ยมันหนีแล้ว มันเอาของไปแล้ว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  เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะทำไมตีแรงกันจังอะ ทำไมตีแรงกันขนาดนี้ ทำไมตีแรงกันขนาดนี้โอ้โหด้านหน้าก็ยังมีดีโลอีก จะเยอะไปไหนเนี่ย ขี้ ขี้อีกแล้ว โอเค เนี่ยข้อเสียของการ เล่น ตัวกินพืชนะมันก็จะ ไม่สามารถฟาร์มหนังเนื้อได้บนตัวของ สัตว์ที่เราขี่เลยนะ มันลำบากก็เราต้องลงไปฟาร์มเองอะ ลำบากมาก โอเคจะสร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า วิวน่าจะสวยอยู่ โอเคครับตัดต้นไม้ต้นนี้ ไม่น่าตัด ไม่ทันแล้ว ตัดไปแล้ว อ่ะตรงนี้น่าจะวิวสวยนะ โอเคสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกัน ขอไม้หน่อยน้อง เฮ้ยทำไมมันใส่ของพาราซอลไม่ได้ มันก็พาราซอลนี่ ไอ้นี้ก็พาราซอลเหมือนกันทำไมใส่ไม่ได้ อ่ะอ้าว มันก็ใส่ไม่ได้อะทำไมอะ ผมไม่เข้าใจเลย โอเคเพิ่มเป็นน้ำหนักแล้วก็เลือดโอเค เราต้องเอาหาไม้อีก ไม้ไม่พอ เราต้องไปฟาร์มอีกนะครับ ไปลุยกันเลย โอ้ยเตาอยากขวางดิ โอเค มา ได้ไม้น้อยกว่าแทสนะ ต้นนี้ก็ฟาร์มได้เหรอ ต้นตั้งใหญ่ โห พาราซอเราตัวเริ่มหนัก เอ้ย ไม่ใช่นี่ตัวคนนี่ว่าหนัก เวน ขอคราฟของบนตัวพาราซอเลยก็ได้นะ อะไรเนี่ย ใช้ทำอะไรได้ Engram converter converter item อ๋อ มันเป็นโต๊ะ converter นะครับผม ถ้า craft มาเราก็ได้ของในโต๊ะนั่น เราจะเอาเป็น wooden ก็ได้นะ wooden foundation ใช่ไหม โอ้ ได้มาหนึ่งเอง โอ้ ขาดอะไรอะ ขาดอะไรอีกเนี่ย ขาดไม้ โอ้โห ใช้ไม้เยอะนะเนี่ย โอเค ฟาร์มต้นไม้อีกสัก 4-5 ต้นก็น่าจะได้มั้ง ทำพื้นสัก2อันก็ได้ เอาพออยู่ก่อนอะ ไม่ได้เอาถาวรนะฮะ โอเค ได้มา 14 15 14 15 ทั้งนั้นเลย ผมต้องลงไปฟาร์มเองแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอเพิ่ม นี่ แล้วก็เลือด โอเค ต้องอัพน้ำหนักเยอะๆฮะ พาราซอผมบอกแล้ว อยู่ตรงนั้นนะลูก ต้นนี้ฟาร์มได้เปล่า หล่นแน่เลย เฮ้ย ไม่หล่นอ่ะ เฮ้ย หล่นนี่หว่า โอ้ ไม่ต่างอะไรจากพาราซอฟาร์มเลยครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะ craft ได้หรือเปล่า ได้ฮะ มา วางกันเลยครับ ตรงนี้แหละ ไม่เอาอะไรมาก โอเค จากนี้จาก ก็จะไม้เยอะอีกแล้ว ก็สำหรับ part นี้ก็เป็นว่าไว้จบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกัน part ต่อไปนะฮะ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาดูนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อยาก donate ก็ donate ได้นะครับผมผ่าน True Wallet นะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย